อุปนิสัยของคนเกิดปีฉลู หรือปีวัว ธาตุกำเนิดคือธาตุดิน คนเกิดปีฉลู ปีวัว หรือผู้ที่เกิดในปี พ.ศ. 2456 2468 2480 2492 2504 2516 2528 2540 2552 อุปนิสัยของคนเกิดปีฉลู คุณเป็นคนซื่อสัตย์ ใจเย็น และไม่ทำอะไรโดยไม่คิด ไม่หวั่นไหวกับคำนินทาหรือเรื่องหยุมหยิมกวนใจ เป็นคนประเภทที่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณครุ่นคิดพิจารณา จนความคิดตกผลึกแล้ว คุณถึงจะเริ่มลงมือทำ และในขั้นตอนของการลงมือทำงานต่างๆ คุณก็จะทำงานอย่างระมัดระวังเช่นกัน คุณอาจจะไปเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบ แต่ที่แน่ๆ คือคุณไม่เคยล้มเลิกอะไรง่ายๆ ดังนั้น ตอนที่ใครต่อใครเป็นม้าตีนต้น และเร่งฝีเท้าแซงหน้าคุณไปในตอนแรก เขาหอบแฮกๆกันหมดแล้ว วัวตีนปลายเช่นคุณ ก็จะทำคะแนนพลิกเกมขึ้นมาตีตื้นในตอนท้ายได้ก็ดี ถ้าเลือกความเร้าใจต้องยกให้ราศีอื่น แต่ถ้าเลือกความชัวร์ก็ต้องคนเกิดปีวัวตัวล่ำๆนี่แหละ คุณค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร ลงท่าว่าคุณไม่สนใจอะไรก็อย่ามาโน้มน้าวเสียให้ยาก คุณเป็นเพื่อนที่ใครๆเชื่อใจ เพราะคุณไม่ใช่คนเหลาะแหละ แฟนคุณมักแอบเมาท์ว่าคุณไม่ค่อยจะโรแมนติกเหมือนใครเขา เรื่องหวานแหววไม่ค่อยจะมี แต่ถ้าเป็นเรื่องความซื่อสัตย์นี่ยกให้เลย และเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คู่ของตัวเองเป็นอย่างดี นี่ล่ะความโรแมนติกที่คลาสสิกสไตล์คนปีฉลู ดีขนาดนี้แฟนคุณก็ต้องเกรงใจเป็นธรรมดา ขยัน ซื่อสัตย์ มัธยัสถ์ อดออม ชีวิตที่มาดีไปดี มีระบบอย่างนี้ไม่รวยให้มันรู้ไป อย่างน้อย วัวที่ไม่ทำตัวนอกคอกจนเกินไป ต่อให้ดวงแย่ขนาดไหน ก็มีกินไม่อดไปจนแก่ นักษัตรคุณเป็นธาตุดิน ม้าม ตับอ่อน ท้อง จะมีผลต่อสุขภาพของคุณมาก ควรกินขิงบ่อยๆ จะกระตุ้นธาตุไฟและช่วยการย่อยให้ดีขึ้น วัวเดินถนน สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2444 และพ.ศ. 2504 วัวตัวนี้มนุษยสัมพันธ์ดี มีความเป็นมิตรสูง เป็นวัวนักประชาสัมพันธ์ ชอบเข้าสังคมเพื่อพบปะผู้คน เป็นคนมุ่งมั่น มองโลกสดใส ถึงแม้บางครั้งเส้นทางชีวิตอาจจะไม่สดใส เต็มไปด้วยหลุมบ่อและกับระเบิด ในวงงานคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง จึงมักจะมีคนส่งงานที่มีปัญหาหนักๆมาให้คุณได้แสดงฝีมือให้เป็นที่ประทับใจ ใครๆก็อยากได้ตัวคุณไปร่วมงาน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ร่ำรวยกว่าคนอื่นเสมอไป ดวงแบบนี้ส่วนใหญ่ทำงานหนักตอนหนุ่มสาว แล้วรวยตอนแก่ คุณเป็นคนเก่งและคาดหวังที่จะให้เพื่อน แฟน และครอบครัวเก่งเหมือนคุณ ดังนั้นการเคี่ยวเข็ญของคุณจึงทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกอึดอัดใจ เพราะรู้สึกว่าคุณคาดหวังจากพวกเขามากเกินไป เนื่องจากคุณเป็นคนเก่ง ความมั่นคงจึงเพิ่มขึ้นตลอดเส้นทางของชีวิต แต่ขอบอกว่าคุณจะรวยแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรีบ วัวนอกเขตประตูบ้าน สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2456 และพ.ศ. 2516 คุณเป็นคนนิสัยดี ประพฤติตนถูกต้องตามทำนองคองธรรม เป็นคนเก่งและแกร่ง เพราะที่บ้านเลี้ยงมาแบบบุฟเฟ่ต์ ให้วัวอย่างคุณเดินไปหาหญ้ากินเอง การจะได้อะไรมาก็ต้องพิสูจน์ความสามารถและตั้งใจให้ผู้ใหญ่เห็นก่อน ถึงจะได้รับการสนับสนุน เมื่อโตขึ้น คุณจะไม่ค่อยกลัวปัญหาอะไร ใช้ชีวิตเรื่อยๆ สบายๆ มีคนนับหน้าถือตา ในช่วงทำงานใหม่ๆ รายได้ไม่สมกับความสามารถของคุณเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมีรายได้สูงกว่าเพื่อนร่วมอาชีพ แถมยังเป็นคนโชคดี เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อยู่ที่ไหนก็ได้ดีเสมอ เพราะนิสัยดี มีหลักการ เรียกได้ว่าเป็นคนน่าคบคนหนึ่ง เรื่องชีวิตรัก ความสัมพันธ์มักจะไปได้ดี แต่ก็อย่ามีลูกเร็วนัก เพราะคุณเป็นคนรักงาน ถ้าจะมีลูกในช่วงวัยทำงานตอนต้น คุณต้องมั่นใจว่าจะมีเวลาเลี้ยงดู แต่จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ คุณมองว่าเป็นความท้าทาย และพร้อมจะจัดการสถานการณ์ต่างๆอยู่แล้ว วัวชายทะเล สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างพ.ศ. 2468 และพ.ศ. 2528 คุณเป็นคนพูดน้อย สงบปากสงบคำ แต่ก็มีความคิดเห็นเป็นตัวเองสูง ออกแนวดื้อเงียบ ตอนเด็กๆคุณค่อนข้างน่ารัก มีคนห้อมล้อมเลี้ยงดูมากมาย ทำให้คุณมีอารมณ์ที่มั่นคง คุณเป็นคนฉลาด เรียนรู้เร็ว ปัญหาจะยากแค่ไหนก็ตีแตกได้ไม่ยาก ยกเว้นว่าคุณจะไม่ชอบและไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย คุณจะรู้สึกปลอดภัยในบรรยากาศเดิมๆที่คุ้นเคย เมื่อเข้าไปอยู่ในสถานที่แปลกๆใหม่ๆ คุณก็สงวนท่าที เรื่องความรักไม่หวือหวา แถมหลายคนมักจะหาแฟนยากในช่วงแรกๆ เพราะพ่อแม่หวง แต่เมื่อมีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วก็จะมีชีวิตที่สงบสุข ตอนเป็นเด็กคุณจะอยู่ติดบ้าน เพราะพ่อแม่ไม่ค่อยปล่อยให้เที่ยวที่ไหนไกลๆ พอมีครอบครัว คุณจะชดเชยด้วยการพาครอบครัวไปเที่ยวไกลๆเสียเอง และเมื่อมีลูก คุณจะเป็นคนที่เลี้ยงลูกเก่ง ใกล้ชิดกับลูกมาก และจะเอาความใส่ใจที่คุณได้รับในวัยเด็กมาเลี้ยงลูกได้ดี วัวริมทะเลสาบ สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2480 และพ.ศ.
2540 คุณเป็นคนนิ่ง ไม่ตื่นกลัวอะไรง่ายๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและไม่หวั่นไหวกับคำขู่ของใคร คุณไม่ใช่คนแนวบู๊ห้าวหาญ แต่เป็นคนสุขุม รักสงบ สุภาพและใจดี ใครๆก็สัมผัสความรู้สึกสบายๆแบบนี้ได้เวลาอยู่ใกล้คุณ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้รับความเชื่อถือมากในวงการวิชาชีพ เพราะเป็นคนรักษาคำพูด ไม่ซิกแซก แม้ในยามที่คุณลำบากก็ไม่โยนภาระไปให้คนอื่น คุณเป็นคนอดออม สะสมทรัพย์แบบค่อยเป็นค่อยไป ดวงของคุณจึงไม่ใช่คนที่รวยเร็ว ต้องระวังเพื่อนฝูงที่มีนิสัยกะล่อน เอาเปรียบและเห็นแก่ตัว เพราะคนเหล่านี้เห็นคุณเป็นเหยื่อเพื่อหลอกใช้ ในขณะที่คุณมองเขาเป็นเพื่อน ให้คุณออกห่าง เพราะถ้าคุณรู้ทันยอมให้เขาเอาเปรียบ เขาก็เอาชื่อเสียงของคุณไปแอบอ้างอยู่ดี ความรักของคุณไปเรื่อยๆ สบายๆ ถ้าไม่สนใจงานมากเกินไปจนลืมคนใกล้ชิด จิตใจคุณค่อนข้างมั่นคง ดังนั้นเพียงแค่นึกถึงคุณ คนในครอบครัวก็จะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย บัวในเขตประตูบ้าน สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2492 และพ.ศ. 2552 เป็นวัวที่อยากชนประตูให้ทะลุ แล้วออกไปเพลิดเพลินในทุ่งโล่งๆ นอกบ้านเหมือนวัวตัวอื่น คนที่เกิดในดวงนี้จึงมีความรักอิสระสูง หงุดหงิดง่าย ไม่อดทน และไม่ชอบกฎระเบียบต่างๆ เอาเสียเลย แถมเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา การปะทะสังสรรค์ระหว่างแนวคิดอนุรักษ์นิยมกับแนวคิดอนุรักษ์อิสรภาพแบบคุณจึงเกิดขึ้นตลอดเวลา การห้ามคนอย่างคุณจึงไม่ต่างจากการยุ คุณเป็นคนแข็งแรง รูปร่างดี เสน่ห์เหลือเฟือ ชีวิตคุณมักเป็นจุดสนใจ และเมื่อประกอบกับความต้องการท้าทายกฎระเบียบของสังคม คุณจึงมีโอกาสสูงที่จะมีกิ๊กสำรองไว้ในกระเป๋าเป็นตัวเลือก แม้คุณจะเหมือนคนขวางโลก แต่เมื่ออายุมากขึ้น คุณจะรักสงบและสันโดษ ทั้งการงาน การเงิน และความสัมพันธ์กับใครต่อใคร จะสดใสเหมือนดอกไม้เบ่งบานเลยทีเดียว